ครับ สวัสดีครับ จะพามาซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับ เอ่อยี่จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ คาชิว่านะ แบบนี้เลย อันนี้คือผมเสียบเสียบปลั๊กนะ เสียบเรียบร้อย แต่ว่ามันไม่มีไฟติด ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนเป็นอย่างนี้ก็ลองดูวิธีเดียวกันได้นะครับ เนี่ย มันไฟมันไม่ติดครับเนี่ยวิธีการซ่อมเบื้องต้นนะครับ ของหม้อรุ่นนี้นะ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ จะได้ปลอดภัยนะ ข้างใต้หม้อนะครับ จะมีน็อตตัวหนึ่งนี่นี่นี่เดี๋ยวผมไขก่อนนะ ใช้ไขควงนะครับ ตัวนี้นะ ตัวเดียวครับ จับตรงนี้ ดึงออกมาเลย เป็นปลั๊กนะตรงนี้ แล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้เลย นี่จะขึ้นมาอย่างนี้เลย ปุ๊บ เราก็มาจะเห็นข้างใน ตัวที่เราจะเปลี่ยนก็คือเอ่อ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เราจะเปลี่ยนตัวนี้นะ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับ ไขน็อตนะครับ มันจะมี น็อตตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ไขออกสามตัวเพื่อให้ง่ายต่อการเอ่อ เปลี่ยนนะครับ ตัวใหม่ของผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบนี้นะ เราก็ใส่เลย เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะติดไหมนะ อันนี้ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อนนะ ได้แล้วนะครับ หม้อหุงข้าวเรา